สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาปรับแต่งภาพจาก Facebook นะคะ เวลาเราเอาภาพลงไปที่ Facebook ภาพบางภาพมันอาจจะเป็นสีมืดๆนะคะ เราก็จะมาปรับแต่งภาพจากเอฟเฟกต์นะคะ วิธีการแต่งก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะคะคุณผู้ชม ไปเลือกภาพของเรานะคะ แล้วก็เข้าไปที่เลือกที่เอฟเฟกต์นะคะ แล้วก็มาเลือกว่าเราจะใส่เอฟเฟกต์อะไรบ้างนะคะ เอฟเฟกต์ก็จะแต่งสีสันของภาพให้ ดูแจ่มใสนะคะ อันนี้นำเสนอให้คุณผู้ชมที่อยากจะแต่งภาพนะคะ แล้วก็จะมีอยู่ เราอาจจะใช้ beauty นะคะ อันนี้กดไลค์ให้เลยนะคะ อันนี้สีอำพันจะทำให้ภาพเราแจ่มนะคะ แล้วก็หลายๆสีนะคะ ลองเล่นดูตามเครื่องมือที่ Facebook ให้มานะคะ ภาพบางภาพเราโอ้ยถ่ายได้ภาพเดียว2ภาพอย่างเงี้ย แต่ว่ามันมืดอะเราจะทำยังไงนะคะ หรือว่าภาพบางภาพเราอาจจะ อำพรางนะคะ แล้วก็มาใช้เอฟเฟกต์ของ Facebook ในการที่จะเป็นเครื่องมือในการช่วยเหลือให้ ภาพเราสวยงามนะคะ บนเป็นความประทับใจนะคะ ก็อาจจะไม่ใช่เป็นภาพสดก่อนที่จะลงออนไลน์นะคะ ก็ต้องมีการแต่งเติมกันบ้างนะคะ เพื่อความสบายใจของผู้ชมนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเป็นความสบายใจของเจ้าตัวที่เป็นเจ้าของภาพนะคะ ภาพสวยๆเราก็ดูเมื่อไหร่เราก็มีความสุขนะคะ เราก็ต้องนำเสนออะไรที่เป็นสวยๆงามๆให้กับ เพื่อนๆเราในชุมชนออนไลน์ที่เป็นชุมชนของ Facebook นะคะ แล้วก็ภาพนี้ก็สามารถที่จะเซฟแล้วก็ไปใช้ประโยชน์ใน กิจกรรมอื่นๆได้นะคะ ทางออนไลน์ อันนี้เราอยู่ในโลกของ AI นะคะ เราต้องใช้ AI ให้เกิดประโยชน์กับเรานะคะ อันนี้ก็นำมาฝากคุณผู้ชมนะคะ ก็เป็นภาพภาพเดียวแต่ว่าใช้เอฟเฟกต์หลากหลายนะคะนำเสนอ เพื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่ชอบแต่งภาพสวยๆนะคะ เก็บภาพไว้ในความทรงจำของเรา เก็บไว้ในออนไลน์นะคะ โดยใช้เครื่องมือของ AI ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ สวัสดี